เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2009 นะครับ กับราคาเพียง 57,500 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ออโต้นะครับ ใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สนะครับ เครื่องดีครับ ไม่ไอไม่ควันนะครับ ควันไม่ขาว เกียร์ดี เปลี่ยนนุ่มนวลเปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง เครื่องดีเกียร์ดีครับพร้อมใช้งานได้เลย เกียร์เข้าดีเข้าครบไม่กระตุก ความร้อนปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ ใช้งานได้ครบปกติทุกบานเลยครับ ไม่แตกไม่ร้าว แอร์แบ็กคู่หน้าตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะครับ 57,500 บาทเท่านั้นเอง รถมือเดียวป้ายแดงด้วยปี 2009 ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้ก็รีวิวดูคันนี้กันเรื่อยๆก่อนนะครับ อันนี้ครับพร้อมใช้งานได้เลยครับ ใช้ครบทุกอย่างนะครับ ที่ปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำออกปกติ ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ซ้ายขวาไม่ดังครับ โชคยังนุ่ม ไม่เด้งไม่แตกนะครับ บอดี้เดิมๆไม่มีชนหนัก มีเซ็นเซอร์ถอยด้วยครับ ภายในเบาะหนังสวยงามสะอาดตา ภายนอกก็ยังสวยสีสันเงางามรอบคัน ยางปี 19 นะครับ ใช้ดียาวๆตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนักครับ ซ้ายขวาซุ้มโช้คครับเดิมๆ สนใจก็สามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่ สมุทรปราการนะครับ แถวศรีนครินทร์ 57,500 บาทเท่านั้นครับ ติดต่อกับเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ